ผู้จัดคนเก่งเผยเหตุผลไม่ชวนสามีเล่นละครเพราะอะไร ผู้จัดละครคนเก่ง นกจริยากำลังจะมีผลงานใหม่ๆให้แฟนคลับได้ติดตามกันอีกแล้ว เพราะล่าสุดเธอได้ไปร่วมงานบวงสรวงเปิดกล้องละครใต้เงาตะวันที่ได้พระเอกมากฝีมือหมากปริญมาจับคู่กับนางเอกสาวคนเก่งโบเมลดา เรียกได้ว่าเป็นเคมีคู่ใหม่ที่น่าจับตามอง และบางช่วงบางตอนได้ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นผู้จัดมาแล้วหลายเรื่อง ไม่ชวนสามีสุดหล่อจอนนี่แอนโฟเน่มาร่วมแสดงบ้าง ก็ได้คำตอบว่าไม่ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวกลับไปตีกันในบ้าน ตอนนี้เขาไปทำธุรกิจอย่างอื่นเยอะแล้ว และคำว่าบ้านเดียวกัน มันทำงานไม่สนุก เพราะถ้าเขาตื่นสาย ถ้าเขาท้องเสียมากองสาย เราก็จะหงุดหงิด จะเป็นเรื่องส่วนตัวเข้าไปผสมกับเรื่องงาน และงานนางก็แน่นมาก ทำธุรกิจไปเรื่อยเลย ขี้เกียจขอคิว เพราะขอคิวยาก เดี๋ยวมาทำเป็นเล่นตัวใส่ฉันสะบัดป๊อปใส่กันอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ